สวัสดีครับผมมิเนี่ยนะครับวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการโซโล่นะครับของเพลงยาพิษนะครับเป็นเพลงแรกที่เราอัดในวันนี้นะส่วนมากแล้ว lick ในท่อนโซโล่นะครับก็จะเล่นอยู่ใน E minor pentatonic นะก็คือบล็อกนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าเราจะต้องฝึกการเล่นบล็อกเนี่ยให้คุ้นชินนะครับเพราะว่ามันจะมีการสลับโน้ตที่ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ท่อนที่เป็นไฮไลท์น่าจะเป็นท่อนลูกที่เป็นจังหวะที่มันมีการใช้การดีดเยอะๆนะก็คงต้องเป็นช่วงนี้ มีการผสมเป็น chromatic approach เข้ามา ตรงนี้ ตรงนี้จังหวะมันจะงงนิดนึงนะครับ อ่าก็คือเหมือนตรงนี้มันเหมือนมันจะสับหลอกเราโดยการเล่นเป็นสายล่างสองโน้ตแล้วก็ขึ้นข้างบนโน้ตหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วสลับกันลงมาเป็นคล้ายๆ sequence อ่าก่อนจะกลับมาเล่นที่บล็อก E minor pentatonic แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็จะมีในท่อน sweep แล้วก็มันจะฟังในเพลงค่อนข้างยากนิดนึงก็คือมันมีการ tapping เข้าไปด้วยบางคนอาจจะฟังไม่ได้ยินนะก็คือตรงนี้มันจะใช้โน้ตแปลกหน่อยเหมือนเขาจะเล่นเป็น arpeggio ของ G major เซเว่น นะครับหรืออาจจะฟังเป็นคอร์ด on ก็ได้นะที่เป็นอารมณ์เหมือนคอร์ด ที่ถอยไปจากคอร์ด C อ่ะเป็น B B on G นะครับคือลักษณะคล้ายๆแต่ตอน tapping จะเล่นเป็น arpeggio G major เซเว่น ก็จะมี tapping ลงไปที่โน้ต sharp ก็ลองฝึกกันดูนะครับพยายามใช้ E minor pentatonic ให้มันคล่องๆนะพวกลูก lick ดันสายนะ มีการผสมสองสาย ก็สำหรับเพลงนี้ก็จะใช้เทคนิคประมาณนี้ครับ
โอเคครับ เราก็มาถึงใน session ของการ mix แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในอุปกรณ์ก่อนเลยว่าเราใช้อะไรกันบ้างนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะใช้ เอส เอส แอล หก นะครับ เป็นมิกเซอร์นะครับในการรวมเสียงสัญญาณต่างๆนะครับ ตัว converter หรือ interface นะครับก็จะใช้เป็น เอส เอส แอล สิบสอง ครับ ในส่วนของ controller วันนี้นะครับผมเลือกใช้เป็นตัว ยู ซี วัน แล้วก็ตัว ยู เอฟ วัน นะครับในการ control เดี๋ยว ในเพลงแรกนะครับก็จะเป็นเพลงยาพิษนะครับ ก็ผมก็จะ mix ผ่านตัว ยู ซี วัน แล้วก็ใช้ plugin ของ ยู ซี วัน ที่แถมมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนของการ setup กันก่อนเลยดีกว่าครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะใช้ตัว เอส เอส แอล twelve นะครับต่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับด้วยสาย ยู เอส บี Type C ครับอ่าแล้วก็หลังจากนั้นนะครับตัว Output สิบสอง ของตัว twelve เนี่ยนะครับจะถูกเสียบเข้ามาที่ช่อง Channel สิบสอง ของตัว เอส เอส แอล ซิก นะครับหลังจากนั้นผมจะทำการ pan ช่อง สิบสอง ตรงนี้นะครับให้ออกเป็นซ้ายขวา มันจะทำหน้าที่เป็นแบบสเตอริโอแล้วนะครับ แล้วก็ตัว fader ก็จะดันให้มันมาเท่าๆกันนะครับสอง fader นี้ก็จะถูกส่งออกที่ Main Output ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัว Main Output ตรงนี้นะครับ ผมก็จะส่งกลับเข้าไป Record เส้นสีดำตรงนี้นะครับ ที่ช่องตัว เอส เอส แอล twelve ช่อง สิบสอง นะครับ ในการ summing หรือว่าในการปริ้นกลับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในขั้นตอนของการ mix เพลงก่อนเลยนะครับ ก็วันนี้ plugin ที่ผมเลือกใช้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีเป็น group group คล้ายๆกันนะครับ ก็สอง track แรกนี้จะเป็น track เพลงกับ track กีตาร์นะครับ ซึ่งผมใช้เป็น plugin เอส เอส แอล E Series นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Channel Strip นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นกรุ๊ปของตัวนี้อีกทีหนึ่ง ผมก็จะใช้ balance แล้วก็มา อี คิว ตรงนี้อีกรอบหนึ่งด้วยครับ ในส่วนของตัวเพลงนะครับ ผมก็จะ control จากตรงนี้ได้เลย เป็นการเลือก select track ต่างๆ ซึ่งในตัวเพลงของเพลงยาพิษนะครับ ผมก็จะปรับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆครับ ในส่วนของ อี คิว ผมก็จะ boost ย่าน low ขึ้นมา อ่า แล้วก็มีช่วง mid low นะครับ ผมก็จะเอาลงมานิดหน่อยครับ แล้วก็จะมี boost ย่าน high แล้วก็ mid high ขึ้นเล็กน้อย ในส่วนของ part compressor เนี้ยผมจะไม่ได้ปรับอะไรเลยครับ เรามาดูในส่วนของกีตาร์นะครับ ในส่วนของกีตาร์ผมก็จะใช้ในส่วนย่าน low เนี้ยลดลงไปค่อนข้างเยอะหน่อยอ่าอยู่ที่แถวๆประมาณ สองร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ครับ แล้วก็ตัวนี้ low cut นะครับ ผมก็ cut ไปที่ แปดสิบ เฮิรตซ์ย่าน high ผมก็จะ boost ขึ้นมาอยู่ประมาณหนึ่งเลย แล้วก็ย่าน mid low นะครับ ก็จะเอาลงนิดนึงนะครับ เพื่อหลบความถี่ให้มันเข้ากับเพลงด้วยครับ ในส่วนของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ ผมก็จะปรับ threshold เนี่ยมาสุดเลย ค่า ratio ก็อยู่ที่ประมาณ สาม ต่อ หนึ่ง นะครับอ่าแล้วก็ release ก็อยู่ประมาณกลางๆเลย sound ที่ได้ก็จะเหมือนต้นเพลงเลยครับ ก็ทุกคนลองฟังดูได้นะครับ ว่าตัวเพลงยาพิษเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองเพลงให้ดูอีกสักรอบแล้วกัน อ่าโอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเพลงยาพิษนะครับ เราก็สามารถดูมิเตอร์เลเวลต่างๆ จากตัว ยู เอฟ วัน ได้อันนี้ผมก็จะดูพวกมิเตอร์หรือว่าพวกกราฟ อี คิว ต่างๆ จากตรงนี้ได้เหมือนกัน โอเค ทั้งหมดก็จะเป็นในส่วนของเพลงยาพิษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเพลงต่อไปกันเลยครับ